ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นั้นเป็นคลิปที่ต่อจากไลฟ์ที่หลุดไปเลย เนื่องจากว่าอะไรก็ไม่สามารถรู้ได้ แต่ว่าคลิปนี้คือต่อจากไลฟ์หลุดเลยโปรดเข้าใจด้วยขอบคุณครับ ตะกี้ไลฟ์มันหลุดนะครับ ต่อจากไลฟ์หลุดเลยกันนะมา คืออันนี้เห็นตรงนี้นะมันซับไปอยู่มันซับได้เนี่ยข้อดี โอ้ เครียด เดี๋ยวว่าไลฟ์มันหลุดนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นอื่นเป็นบ้างนะ ต่อนะครับโอเคโพสต์ประกาศเรียบร้อยไลฟ์หลุด ตัวช็อกไป ดี เปิดไว้ เบอร์ นี่ครับพี่ผมเนี่ยปัญหาตอนไลฟ์การไลฟ์ แต่ตัดต่อก็ใช้เวลานาน <laughs> You shall not pass. เอ๊ะ อะไรอยู่ No No ต้องคอยดูนาวนั่นด้วย นาวด้วย เบอร์ ช็อตกลับช็อตเลย เอ้า นี่ แล้วโอเค ยังบิดอยู่นะ ไอ้หลุดหรือบินไม่รู้นะครับอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่ง เฮ้ย stop Hammer time No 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 โอเค ช็อต ไม่ โอเคได้อยู่ดิ อ่อนอยู่นะโอเค ไม่ให้ทำครับ ขอโทษด้วย ห้ากล้องหลักฟึบฟึบฟึบ ไม่ก็ต้องให้เกมนี้เป็นเกมแบบ แต่มันหลุดเฉยเลยนะครับรู้ทำไม ผมไม่อาจรู้ได้เหมือนกัน สวัสดี ไม่